เงินต่อให้เปื้อนโคลน ก็ยังเป็นเงินอยู่แบบนั้นเลยโยม ทองคำอยู่ตรงไหนก็ยังเป็นทองคำวันยันค่ำเหตุการณ์น้ำท่วมภัยพิบัติ หลายคนเสียหายกันมากมาย มากมายจริงๆจนหลายคนบอกว่าไม่รู้จะเริ่มต้นจากตรงไหนก่อนจะเริ่มเก็บเริ่มล้างจากตรงไหนก่อน เพราะมีแต่ขี้เลนขี้โคลนเต็มไปหมด คนแท้ ก็เหมือนกับเงินที่อยู่ ในเลนในโคลน ยังไงก็ยังเป็นเงินวันยันค่ำ เชื่อว่าโยมจะผ่านไปได้นะ เชื่อว่าโยมทุกคน จะหาจุดสักจุดหนึ่งเริ่มต้นจากจุดเล็กๆในการล้างในการเช็ดในการเก็บกวาด ร่วมด้วยช่วยกัน เริ่มต้นจากจุดเล็กๆพอเราเห็นจุดเล็กๆที่สะอาดแล้วการที่จะขยายวงกว้างของการทำให้สะอาดมากขึ้นก็จะมีกำลังใจ แต่ถ้ายืนมองกอดอกเท้าสะเอว มือกุมศีรษะแล้วบอกว่าจะเริ่มต้นจุดไหนก่อนจะเริ่มต้นทำยังไงก่อน กำลังใจที่จะมาในการส่งให้มีกำลังในการเริ่มต้นทำณจุดหนึ่งจุดใดก็จะไม่มี เริ่มต้นจากจุดเล็กๆก่อนนะโยม เริ่มต้นจากจุดเล็กๆและขยายวงกว้างมากขึ้นจะมีกำลังใจในการเห็นความสะอาด มากขึ้นมากขึ้นและสุดท้ายก็จะสำเร็จเสร็จสิ้นได้ เงินและทองอยู่ท่ามกลางเลนและโคลนก็ยังเป็นเงินทองวันยันค่ำ คนแท้คนจริงนักสู้ ก็ยังจะเป็นนักสู้แบบนั้นวันยันค่ำจริงๆคุณค่าอยู่ที่ไหนก็มีคุณค่าดอกไม้ขึ้นอยู่ที่ไหนก็สวยจริงๆขอเป็นกำลังใจ